เหตุการณ์นี้บ่น่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดเลี้ยงได้เลี้ยงครับถ้าอยากให้คนสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เจ้าครีเอเตอร์มือใหม่ทั้งหลายนะครับสวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าลมวีวีครับพี่น้อง ลมเย็นขนาดครับหนาวครับหนาวเดือนสี่พี่น้องสิสงกรานต์แล้วลมหนาวยังมาเยือนอยู่ครับพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ตั้งใจว่าสิเอาฟืนลงเตาครับเผาถ่านจังหน่อยพี่น้องว่าสิมาเคลียร์เตาเอาฟืนลงเตาครับ เผาถ่านจังหน่อย ขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้องครับ กลับมาตอบคำถามอีกพี่น้องก่อนพี่น้องสงสัยว่าเป็นหยังผมคือถืกขังดูแท้พี่น้องว่า <laughs> ภายในอาทิตย์นี้ผมถืกขังไปแล้วสองเทื่อครับพี่น้อง โดนขังไปแล้วสองครั้งนะครับ ครั้งแรกโดนขังสาเหตุก็เนื่องจากว่าผมกดตอบคอมเมนต์นะครับ ตอบคอมเมนต์เพื่อนบ่อยเกินไปเร็วเกินไปนะครับ ตอบที่แม่พี่น้องผมว่าเว้นระยะเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นโดนขังรอบแรกรอบสองโดนอีกแล้วครับหลังจากที่เขาปลดบล็อกมาให้ รอบสองโดนขังอีก อ่ารอบสองนี่ขอหา ผมกดติดตามเพื่อน บ่อยเกินไปว่าสั่นพี่น้อง กดติดตามหมู่ซื่อๆกับผิดเด้พี่น้อง จริงๆแล้วมันบ่ผิดหรอกครับคันว่าเฮ็ดให้มันถูกต้องนะครับ อันนี้เขาเฮ็ดผิดวิสัยผิดวิสัยอย่างนี้ดีครับคือผม อ่าในฐานะเป็นครีเอเตอร์มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เฮายังบ่ทันมีผู้ติดตามหลายพี่น้อง ก็หวังว่าเวลาเฮาไปติดตามผู้ใดก็อยากให้เพิ่นติดตามเฮากลับประมาณนี้นะพี่น้องเนาะผมก็เลยเข้าไปในเพจเพจนึงครับพี่น้อง เพจเพจนั้นก็มีคนติดตามเป็นล้านครับพี่น้อง เป็นล้านผมก็เลยไปจิ้มเบิ่งนะครับจิ้มเบิ่งเพื่อนผู้ติดตามเพิ่นมันก็ดีขึ้นเป็นชื่อยาวลงมาเลยนะพี่น้องนะยาวเหยียดลงมาเลยเป็นรายละเอียดเป็นชื่อว่าผู้นั้นผู้นี้ติดตามเพิ่นบ่ล่ะครับแล้วต่อท้ายของชื่อผู้นั้นมันก็สิมีคำว่า ติดตามติดตามติดตามนะครับ ก็ย้อนความว่าอยากได้ผู้ติดตามหลายนะครับเนาะผมก็เลยเอามือไปจิ้มครับ <laughs> มือลั่นครับพี่น้องจิ้มรวดเดียวครับ ไม่ถึงสิบนาทีครับผมจิ้มไปประมาณร้อยกว่าคนครับผม หลังจากนั้นมันก็ Facebook ก็สิเด้งขึ้นมาว่า ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ว่าสั่นเพิ่นว่าเอาเน็ตบ่มีบ่ผมก็เลยปิดเครื่องเปิดเครื่องลองมึงใหม่ ก็เฮ็ดคือเก่ามันก็เป็นคือเก่าพี่น้องไม่สามารถเชื่อมต่อได้ เอ่อลอง refresh อีกครั้งประมาณนี้นะครับเพิ่นว่า ผมก็เลยว่าอ่ะสร้างหัวมันเถอะเดี๋ยวจังเล่นใหม่ ผมก็เลยกลับไปเยี่ยมบ้านหมู่คือเก่าพี่น้องที่นี่ไปเยี่ยมบ้านหมู่เก่า ผมก็ไปกดถูกใจหมู่แหละครับตามนิสัยของผมผมเห็นคลิปผู้ใดผมจะกดถูกใจอ่าตามโดยคอมเมนต์นะครับตามโดยคอมเมนต์ อันนี้เขาไปกดถูกใจบ่ได้ไหมพี่น้องมันเด้งป้องออกเลยครับกดถูกใจก็เด้งออก นะครับตอบคอมเมนต์หมู่มันก็จะขึ้นข้อความบอกว่าไม่สามารถโพสต์ได้ ก็เลยเอาอีกแล้วนะพี่น้องโดนอีกแล้วครับพี่น้องผมก็เลยมาหาข้อมูลครับมาหาข้อมูลเบิ่ง ก็เลยมารู้ว่า ผมกดติดตามหมู่เร็วเกินไปครับพี่น้อง มันผิดวิสัย ผิดวิสัยของมนุษย์นะครับ ผิดวิสัยของปัญญาประดิษฐ์ว่าซั่นเฮาเข้าข่าย เอ ไอ ครับพี่น้อง เฮาก็เลยถูกสแปมครับ โดนจำกัดครับ บางฟีเจอร์ใช้งานไม่ได้ ก็ยังเขียนแบบกดถูกใจก็บ่ได้นะครับ พี่น้อง กดคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ก็บ่ได้ คอมเมนต์หมู่ก็บ่ได้นะครับ พี่น้อง ได้แต่แต่เยี่ยมบ้านหมู่ซื่อๆเฮ็ดหยังก็บ่ได้หมู่ก็เลยบ่ฮู้ว่าเฮาไปเยี่ยมเพิ่นบ่นะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ปลดบล็อกแล้ว ก็เลยอยากมาชี้แจงให้พี่น้อง ครีเอเตอร์มือใหม่ทั้งหลายนะครับ ได้รับทราบโดยทั่วกันว่า เหตุการณ์นี้บ่น่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดเลี่ยงได้เลี่ยงครับ ถ้าอยากให้คนติดตามเฮาก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ พี่น้องบ่ต้องรีบก็บ่ต้องฟ้าวครับ ค่อยๆไปครับ เจอโพสต์ผู้ใดถูกใจเฮาก็ไปกดคอมเมนต์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกดคอมเมนต์อ่าถ้าเจอคลิปไผมีเนื้อหามีเนื้อหาสาระดีนะครับ เจอคลิปผู้ใดมีเนื้อหาสาระดีนะครับเฮาก็ไปแชร์ให้เพิ่นนะครับ พี่น้องเนาะแชร์ให้เพิ่นแล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์พี่น้องจึงกดติดตามเพิ่นนะครับ เอาจักมื้อละยี่สิบคนสามสิบคนครับ ซ้ำนั่นก็พอแล้วพี่น้องบ่ต้องรั่วเด้อเดี๋ยวสิโดนขังคือผมนะครับ ผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับถ้าคิดว่ามันเป็นข้อมูลดีๆ อยากแชร์ให้พี่น้องเฮาทราบนะครับ อยากแชร์ให้พี่น้องครีเอเตอร์มือใหม่ทราบก็ฝากพี่ฝากน้องแชร์ออกไปนะครับ เด้อพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าจึงมาพบพ้อกันใหม่ ลาไปก่อนครับ สวัสดีโชคดีมีชัยจงมีแด่ทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ